สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาไปดู Nissan New Terra 2021 นะครับ ปรับโฉมใหม่ด้วยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์เพิ่มความหรูหรา โดยการใช้วัสดุที่มีสีโครเมียมเยอะขึ้นนะครับทำให้รถดูสวยหรูขึ้น อย่างด้านหน้าเลยนะครับ ตัวด้านหน้ากระจังหน้าจะปรับเป็น V motion ที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ดีไซน์ดู มีคมสันมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ เรดาร์เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ทั้งท่อไฟปัดหมอกนะครับ ก็จะตัดด้วยโครเมียมนะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือคุณสมบัติของตัวไฟหน้าด้วยนะครับ จะเป็น Quad LED นะครับ ซึ่งเป็น เลนส์แบบโปรเจคเตอร์เลนส์ LED 4 ดวงนะครับ เพิ่มพื้นที่กระจายแสงให้กว้างขึ้น แล้วก็มีระยะทางที่ส่งได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็daytime running light ที่ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของตัวนิสสันเทอร่าด้วยนะครับดิสเบรกก็จะมีขนาดใหญ่สุดเลยนะครับ ในคลาสเลยก็คือจานหน้าอยู่ที่ 350 นะครับ แล้วก็ ดิสหลังนะครับ ปรับเป็น 335 นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ทั้งหน้าหลังนะครับ ซึ่งเทอร่าตัวเก่าเนี่ยด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะฮะ ด้านท้ายของตัว นิสสันเทอร่านะครับ ก็จะตัดคิ้วโครเมียมตรงฝากระโปรงตรงนี้นะครับ เข้ากับตัวดีไซน์ของไฟท้ายที่เป็นแบบ LED ไฟเบรกนะครับ ก็จะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวกันชนท้ายเพิ่ม ตัวกันกระแทกเป็นสีเงินนะครับ ดีไซน์ดูสวยขึ้น แล้วก็ มีในส่วนของตัว เซนเซอร์นะครับ kick sensor นะครับ หรือ auto liftgate นะครับ เวลาเราเปิดฝาท้ายเราแค่เตะนะครับ สามารถเปิดฝาท้ายได้ นะครับ เวลาเราจะปิดนะครับ ก็เพียงแค่เตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถ ปิดได้เลยนะครับ เวลาเราถือของเยอะๆก็สะดวกในการเก็บของนะครับ ครับสำหรับ ภายในนะครับ New Terra เรานะครับ ปรับใหม่นะครับ สังเกตจากจุดแรกเลยก็ในเรื่องของไฟ LED นะครับ จะเปลี่ยนเป็น LED ทั้งหมด จากไฟ แสดง ต่างๆในตรงนี้นะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ให้ดู ความเป็นพรีเมียมมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มาส่วนของตัวพวงมาลัยเปลี่ยนเป็นแบบ D shape นะครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่ม multifunction นะฮะที่พวงมาลัยเลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลสีนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรูปตัวรถจำลองด้วยนะครับ พร้อม ตัวสัญลักษณ์เตือน อย่างเช่น blind spot warning นะครับ เราไม่ต้องละสายตาไปมองที่กระจกขณะขับขี่ ก็จะมีไฟกระพริบเตือนจากสัญลักษณ์ในหน้าจอนี้เลย รวมถึงระบบเตือนเหตุการณ์ชนด้านหน้า แล้วก็ระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ ส่วนตัวหน้าจอเครื่องเล่นปรับเป็น 9 นิ้วชัดกว่าเดิมเป็นแบบ LCD นะฮะ เวลาเราเจอแสงจ้าๆเนี่ย มันก็ยังมองเห็นได้ชัดนะครับ ด้วยความเข้มสีและความคมชัดด้วยนะครับ ตัวหน้าจอก็จะรองรับ Apple CarPlay นะครับ รวมถึงก็มีระบบกล้องรอบคันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถึงรถใหญ่ในการจอดเราก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะของเรานี่สามารถปรับมุมมอง เวลาเราจอดเทียบซ้ายเราก็สามารถเปลี่ยนมุมมองไปดูล้อมุมซ้ายได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงมี ระบบ off-road monitor เวลาเราเข้าโหมด 4 low ก็สามารถเปิด ระบบกล้องดูในโหมด off road ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวท็อปจะมีกล้องหลังอัจฉริยะ กรณีเราขนของเต็มห้องโดยสาร เราก็สามารถเปิดกล้องมองหลังได้นะครับ ครับผม ภายในนะครับ ปรับ ดีไซน์ใหม่เหมือนกัน ตัววัสดุหนังตัวนี้จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะครับ เพิ่มความสวยหรูมากขึ้นตัดด้วยเบาะสีดำนะครับ สำหรับตัวแอร์นะครับ จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จนะครับ ก็จะมีตัวชาร์จเร็วแบบ Type C แล้วก็เป็น USB ชาร์จ นะครับ แล้วก็ สวิตช์แอร์ตอนหลังนะครับ สามารถเปิดปิดจากคนขับได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ปรับระบบขับเคลื่อนจากขับ 2 เป็นขับ 4 4 High แล้วก็ 4 Low นะฮะสำหรับตัวนี้จะเป็นแบบ Shift on the fly นะครับ ขณะที่เราขับขี่เราสามารถปรับหมุนเป็น 4 High ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบบ wireless charger นะครับ ก็สามารถโทรศัพท์ที่รองรับก็วางสามารถชาร์จได้เลยนะครับผม ก็มาดูในแถบแป้นเกียร์มีอะไรบ้าง มีสวิตช์พับเบาะหลังซ้ายขวานะครับ ในเบาะแถว2มีระบบ ล็อกเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็เพิ่มเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Hill Start Assist เวลาเราลงทางลาดชันนะครับ จะใช้โหมด 4 Low แล้วปรับเป็นระบบทางลาดชันนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับ อย่างคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูกว้างนะครับ นั่งแล้วรู้สึก ไม่อึดอัดนะครับ ดีไซน์ให้ดูสวยขึ้นด้วยตัดขอบสีบรอนซ์เงินตรงนี้นะครับ ที่พักแขนนะฮะ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จ USB แล้วก็ Type C แบบชาร์จเร็ว พร้อมแอร์ตอนหลังนะฮะ มีหน้าจอนะครับ ด้านหลังนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ ตัวนี้จะมีแถมตัว Mi Stick นะครับ ให้ สามารถ เล่นนะครับแคปหน้าจอขึ้นมาเล่นบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ แอร์ตอนหลังเรานะครับ สามารถหมุนได้ 360 องศา รวมถึงปรับ ความแรงของลมนะครับ จากแถว 2 เองได้เลยนะครับ ครับสำหรับ ที่นั่งแถว 3 นะครับ ก็สามารถ นั่งได้ แบบไม่ติดเข่านะครับ ก็ เบาะแถว 2 ของเราจะสามารถสไลด์ขึ้นหน้าได้ อันนี้คือสไลด์แล้วนะครับ ก็จะเหลือช่วงเข่านะครับ แล้วก็ พนักพิงด้านหลังนะครับ ก็ปรับ สูงต่ำได้นะครับ ก็สามารถแบบ นั่งแบบพิงหลังได้เลยนะครับ ครับสำหรับ เทอร่าตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ จะใช้เครื่องยนต์เป็นดีเซล twin turbo นะครับ 190 แรงม้านะครับแรงบิด 450 นิวตันเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เวลาเราขณะเราขับขี่และใกล้รถคันด้านหน้านะครับ มันก็จะเปิดตัวระบบกล้องให้เลยนะครับสำหรับ New Terra ขับ 4 VL รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นสีดำไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะครับสำหรับสีขาว เพิ่ม 12,000 บาทนะครับ ส่วนสีอื่นก็ไม่เก็บค่าสีนะครับส่วน New Terra ก็จะทำสีแดงเพิ่มมาใหม่นะครับหนึ่งสีนะครับ ก็ถ้าสนใจรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ก็สำหรับคลิปใหม่ๆก็จะลงเรื่อยๆนะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ